พี่น้อง นำเข้าไปตัว
เอาไหม เอาไหม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะเฮา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาไหม
มันปานนี้ มันได้ฮอดปานนี้แล้วก็ได้ มันจะเป็นเข้ากันคักเนาะ เอาลูกพี่ เอา เนี่ย จบซ้ำลูกพี่ จบซ้ำ ทั้งเทิงเพิ่นออดิชั่นเนาะพี่น้องเฮา ข้างล่างเฮาก็ออดิชั่นคือกัน จักอออีหยังดอกข้างล่างเฮา ลำก่อนม่วนม่วน แต่ว่าม่วนก็ลำก่อนก็คือซุมอยู่ตาราง
ยังบ่ทันฮอด
นี่ แค่ที
เอาเป็น
เอา กำลังม่วนเจ้าคือเซาห้าบๆ สลูกพี่
รักพวกเขา
รักพวกเขา
รักพวกเขา ติดบ่นี่ จังลบออกก็ได้ดอก บ่
บ่แม่นบ่ติด
จังลบออกก็ได้ดอก เฮ้ย ยวบ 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 อันนี้ออดิชั่นนี่ ออดิชั่น พระเอกนางเอกใหม่เนาะครับผม
วันไหน
ติดบ่ คือบ่ติดดอกเนาะ จังลบออกก็ได้ดอก วาดศิลป์แน่ลูกพี่ วาดศิลป์แน่ วาดศิลป์แน่ เออ โอ้ คุณน่ะ ศิลป์ล้นโพดอีนี่ ศิลป์หลายโพด
วาดน้ำมันบ่ทันดอก คันมันเขียนแนวนี้
มาเบิ่ง คุณน่ะครับ
เวทีเขาออดิชั่น
เวทีออดิชั่น ตารางเขา ตารางเขาก็ฟ้อนคือกันเนาะ
เอาละ โอ๊ย พอละ
เจ้าสิหัวเราะ เขาเจ้าสิว่าเจ้าหัวเราะเขาเจ้า
ความสามารถหนูได้
ในส่วนที่เพิ่น
กับคุณพ่อคุณพ่อแล้วก็
มาพี่ อย่ามาพี่
ค่ะ
เป็นไงเสียงน้องอยู่เทิงเป็นไง
เอาบ่พูดเสียงก่อน
ครับ
เอาเสียงหลักเสียงเลย
เสียงลำเป็นไง
เสียงดี
เสียงดี
เสียงดี เสียงมีน้ำหนัก
การลำการหยังเป็นไง ไม่ได้ดูพี่
ถือว่าดีเด้เนาะ เขาก็เรียนมาได้พอปี ถือว่าความสามารถแล้วก็การร้องการรำ คนเฮามันก็ต้องพัฒนาขึ้นค่ะ พี่น้องแปมก็คือกันนะคะ แต่ว่าต้นทุนเสียงดี ต้นทุนเสียงหนา เสียงเยอะ ขอบคุณค่ะ
มันเคยมี
ไปปอหน้าหมออีกแก้ม
แม่
อันนี้ออดิชั่น
ใจขาดแล้วบอกหัว
ออดิชั่น
ไปแล้ว
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยฮะออดิชั่นอยู่เรื่องหันมาไทยอย่างนี้ตลอด
เอา
เขาเก็บหลายมุมเนาะ
เขาเก็บหลายๆเก็บหลายๆมุมไหมบรรยากาศหลายๆมุม นางเอกนะครับนางเอกวงสองนะครับ
จะบอกเอาจังสัน
<laughs> เอามาไปสิ ฟ้าเสียงแหบมีเสน่ห์
โอ้คิวต่อไปนักร้องรุ่นแห่ขึ้นแล้ว
นาหนูน้อยดาวหาง
รอบต่อไปหมอลำรถแห่ขึ้นแล้ว
เกิดยังกระซังตอนนี้เขาทาแป้งก่อน
หนามันหยาบ
เออ
ๆดีนะครับที่ฮอดดี้
เครื่องสำอางป๋อมแปมมันมาตรฐานค่ะ
บอมัน
หนาป๋อมแปมมันกับมาตรฐานอยู่แต่ว่าเครื่องสำอางมันมาตรฐาน
สวยอยู่นะสวยอยู่สวยอยู่แม่เอามานะกล้องเลยสวยอยู่เอาเลยอย่างหนึ่งสองสามสวยอยู่สวยมากได้อยู่ได้อยู่ ปาดเนี่ยนางเอกรถแห่นางเอกรถแห่พี่เข็มอ่ะนี่มานางเอกรถแห่
นางเอกรถแห่พี่น้องมาจากยักษ์ขาว
ยักษ์ขาวพนมสาว
พี่
สวยมาก
ผมไปมาจาก
สวัสดีค่ะน้องสาวหลายสิริวงศ์ค่ะปัจจุบันเฮ็ดงาน
ไอ้กับมิคือกันดิไอ้กับมาจากคือกันดิเป็ดแก้มไม่มีมิวสิกไม่มี
บ่ความฝันอยากมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
นี่
ตอนนี้เรียนอยู่คณะสื่อสารมวลชนค่ะสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ แล้วก็อยากสีฟ้าพี่น้องเสียงน้อยๆของ
พี่เข็มนะครับ ตั้งใจมองมากเลยไม่ได้ลูกพี่คอมเมนต์เนี่ยเสียงเป็นไง
บอกว่าแล้ว
เสียงบอกเป็นไง
บอกว่าแล้ว
บอกว่า
บอกเอาขึ้นรถแห่
อันนี้
ฟังบ่ทัน
ได้ยินแต่เสียงบอกเราเป็นไงลูกพี่
ว่าฟังบ่ทันชัดอยู่เมื่อคืน
ว่าไปขึ้นไปอีกโอ้อะไรเนี่ย
หมายถึงว่าเมื่อคืนเปิดฟังยูทูบ
อ๋อเปิดฟังน้องใน YouTube อ๋อติดตาม
มาเป็นร้อยร้อย200 300งาน
ใครอ่ะ
นี่
เหรอ
ยักษ์ขาวพนมสาว
โอ้
รถแห่ที่ดังอยู่ในเขตย
เอาให้กันเลยให้กันยาฟังดีๆกันยาฟังเอาอาจจะพันหลังจักหน่อยเป็นกำลังใจให้น้องหลานน้องหนุ่มด้วยค่ะ
ขอโทษพี่น้องนะผม เดี๋ยวเรามาฟังกันใกล้ๆนะครับเด็ดมาเนี่ยเพลงนี้นี่พอเหลือ
ซุ่มตาพนนเนี่ย
สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหลให้เดินที่ไอ้ปีกลาย งานบุญบั้งไฟ วิมานสวนแท้ แงนมององค์นา ผู้องค์อังคาแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแก่นแด่จ้า ทาง เจ้าพี่น้องเจ้า
ยึดอยู่กับพ่อสำนีก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผม
ผัวมาก็ได้ค่ะ สามช่า จัดให้ตามคำขอครูบีด้านหน้าเวทีกันละกันค่ะ อยากได้ผลงานเพลงใดก็ลองขอเบิ่งเด้อค่ะ หาหนูได้หนูสิจัดให้ฟัง
เอามาอีกแล้ว เพลงอีกแล้ว โอ้ยเนาะ
บ่แม่นได้ปราณีคนเดียว
สาว 3 ปี 6 เดือน ตอนนี้เรียนปีไหนแล้วครับ
ปี 3 ค่ะ
อ๋อ ปี 3 ที่ไหนเอ่ย
ม.รามคำแหงค่ะ
อ๋อ ม.ราม สมมุติว่าถ้าโดนเลือกจริงๆ เราไปได้ไหม
ไปได้ค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากมาครับวันนี้
ความฝันสูงสุดเลยค่ะ หนูติดตามมา 3 ปีกว่า หนูก็นำไปเบิ่งอยู่เทศบาลกุดน้ำใส หนูปลื้มแฮงค่ะ หนูคิดว่ามันเกินฝันหนูค่ะ ตั้งแต่พ่อโจตอบแชทหนูมา หนูไห้เลย หนูดีใจ หนูบอกกับแม่เลยค่ะ ว่าคันหนูได้มาอยู่นี่ค่ะ หนูก็
ตอบแชทไปหลายๆ คน แต่ว่าหนูอยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่ใช่ ก่อนมาหน้านี้ ก่อนทักมาสมัครเนี่ย
หนูพาแม่ไปหาหมอค่ะ
เฮ็ดงานที่ไส
รถแห่ยักษ์ขาวค่ะ
อ๋อ
รถแห่ยักษ์ขาว เอ้า ถือว่าคนแรกนะครับคนนี้ก็ไม่น่าพลาด
ปกติคือร้องเพลง อยู่รถแห่เนาะ บัดนี้คิดจะได้ยัง
หลายๆ คนครับ
ไม่อยากขึ้นเวทีหมอลำ
บ่น่าพลาด
หนูคิดว่าชีวิตคนเฮามันต้องไปข้างหน้าค่ะ คันอยู่หม่องเก่าแล้วรู้สึกว่าบ่โอเค หรือว่าถามว่าดีบ่ก็ดีค่ะ แต่ว่าหนูคิดว่าชีวิตมันไปได้หลายกว่านี้ค่ะ ตรงนี้ที่สุดแล้วค่ะ หนูบ่มีคำสิเว้า บ่มีคำสิบรรยาย แต่ว่าคันหนูได้มาอยู่นี่ หนูสัญญาว่าหนูสิเฮ็ดให้เต็มที่ค่ะ
เคยไปชมหน้าเวทีสดสาวน้อยอยู่เนาะ
เคยค่ะ เคยไปถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งนำค่ะ